เป็นไง sound intro ขึ้นแล้วแบบอลังการไหม ก็คือจะยืนรอประมาณสักพักหนึ่ง act สวยไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเพลงนานมากนะท่อนนี้
ไม่เป็นไรเรารอได้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ขอแนะนำคุณพ่อนะคะ คุณพ่อของแคทเอง แล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะคะ ต้านาวินนะ ฝากไปด้วยเพลงเอาเมียมาโผดนะคะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ต้านาวินหน่อยค่ะ อ่า เป็นคุณพ่อแคทด้วยแล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะคะ เวลาออกงานนี้ก็ออกคู่กัน เดี๋ยวถ้าหากว่ามีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวเชิญคุณพ่อขึ้นมาร้องด้วยนะคะ ขึ้นมาแจมความสนุกสนานกัน เป็นแนวแบบอีสานอีสานบ้านเราของแคทก็จะแนวแบบว่าลูกทุ่งแดนซ์นะคะ อ่ะยืนสวยไปก่อนลูก เออ กางเกงนี่ขากลับเดี๋ยวพี่เอากลับนะ พี่ชอบมากเลยนะ สีแจ๊ดๆอย่างนี้ พี่อยากได้กางเกงขาม้ามานานแล้วไอ้กางเกงขาบานไม่ใช่ขาม้า ตอนนี้ใครได้ยินเสียงเข้ามาด้านในได้นะคะ ตอนนี้เก้าอี้ว่างนะฟรีนะคะ หรือว่านี่ตู้บริจาคอยู่ท่านนี้เลยนะคะ ใครที่อยากทำบุญก็เชิญร่วมทำบุญกันได้ค่ะ วันละดอกไม่นอกใจเอาวันละดอกไม่นอกใจแค่เรามอบดอกไม้ ให้กันวันละดอก อ่ะเต้นไม่ได้ก็โยกไปก่อน เพราะว่าน้องบอกว่าน้องเตรียมอีกเพลงหนึ่งมานะ ดอกไม้ของรอยยิ้ม ดอกไม้ของการ take care ดอกไม้ของการดูแล ดอกไม้แชร์ความห่วงใย ดอกไม้ความใกล้ชิด ดอกไม้ของความคิดถึง ดอกไม้ถ้อยคำซึ้งๆ ดอกไม้แห่งกำลังใจ ชะ วันละดอกไม่นอกใจเอาวันละดอกไม่นอกใจแค่เรามอบดอกไม้ ให้กันวันละดอก สะดวกตอนเช้าก็จัดสีขาวสักหนึ่งดอก สะดวกกลางวันสีโอรสหวานสักหนึ่งดอก สะดวกตอนเย็นสีแดงเน้นๆสักหนึ่งดอก สะดวกหัวค่ำสีเหลืองงามๆสักหนึ่งดอก สะดวกก่อนนอนสีชมพูอ่อนอีกหนึ่งดอกนึกว่าเล่นอีหมอนซ่อนผ้า มีผ้านี่เหมือนเลยนะตีก้นกันได้เลย วันละ ดอกไม่นอกใจเอาวันละดอกไม่นอกใจแค่เรามอบดอกไม้ ให้กันวันละดอก ดอกไม้ของรอยยิ้มดอกไม้ของการ take care ดอกไม้ของการดูแลดอกไม้แชร์ความห่วงใยดอกไม้ความใกล้ชิดดอกไม้ของความคิดถึงดอกไม้ถ้อยคำซึ้งๆดอกไม้แห่งกำลังใจ วันละดอกไม่นอกใจเอาวันละดอก ไม่นอกใจแค่เรามอบดอกไม้ ให้กันวันละดอก สะดวกตอนเช้าเลือกจากสีขาวสักหนึ่งดอกรู้แต่ผมดวกกลางวันสีโอรสหวานสักหนึ่งดอกอะสะดวกตอนเย็นสีแดงแน่นๆสักหนึ่งดอกสะดวกหัวค่ำสีเหลืองงามๆสักหนึ่งดอกสะดวกก่อนนอนสีชมพูอ่อนสักหนึ่งดอกเป็นไงวันคริสต์มาส วันละดอกไม่นอกใจเอาวันละดอกไม่นอกใจแค่เรามอบดอกไม้ ให้กันวันละดอกเอาวันละดอกไม่นอกใจเอาวันละดอก ไม่นอกใจแค่เรามอบดอกไม้ ให้กันวันละดอก ขอบคุณค่ะส่งเสียง